ให้กินน้ำแหน่ ขอแหน่แท่งหนึ่ง ขอแท่งหนึ่ง ให้กินน้ำแหน่ เอาพ่อก็อยากกินไอติมเหมือนกันไหม ให้กินน้ำแหน่แท่งหนึ่งโอ้ยบ่เอาแล้วมาได้กัดแล้ว บ่เอาบ่เอา เอาแท่งใหม่
จากอันนี้ดู
อันนี้กินไป อันนี้เลียไป
เปีย
เลียแล้วแต่โอ้ยบ่บ่บ่กิน บ่กินบ่กินมาดาเลียแล้ว โอ้บ่จงไว้พ่อจากแท่งเลยไอติมแหม ไปซื้อมาแต่ร้านใดเนี่ย เอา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 พ่อกินน้ำโออิชิก่อนเอา เอาน้ำโออิชิไปแล้วเอาเฮียซ้ำเฮ้อได้แล้วได้แล้ว ได้แล้ว <laughs> บ่ให้บ่ให้พ่อสิกิน บ่ให้บ่ให้ บ่ให้เอา มาแย่งไปอีกแล้ว มาด่านี่ ให้กินน้ำแน่ก็บ่ได้ เฮ้อน้ำโออิชิก็นั่งเต็งไว้ ย่านกินน้ำมันนี่แม่ ให้พ่อกินน้ำแน่
อืม
เอาเปียงคือบ่ให้กิน
อืม
เปียงคือบ่ไปโรงเรียนมื้อเนี่ย
เรียกบุ๋ม
ฮะ
นิว
วันหยังมื้อเนี่ยเปียงคือบ่ได้ไปโรงเรียน มาด่า วันอะไร เอาถามก็บ่ปาก กินไอติมไอติมผีเสื้อ พี่พี่พี่ไว้บ่ให้แล้วได้แล้วไปก่อนไปก่อน ไปก่อน <laughs> บ่ให้บ่ให้บ่ให้ เอาแย่งไปอีกแล้ว ให้กินน้ำแน่ ให้กินน้ำแน่ได้บ่ เอาใส่แก้วน้ำดีกว่ามันจังบ่ย่อยเออ จักบาทเนี่ยไปซื้อมาเนี่ย
อืม อ่ะ
โอ้ย
ไข่
บ่กินแล้วมาด่าเลียแล้ว
วัดเลยเนี่ย
เลียแล้วเลียแล้วพ่อไปกิน จักบาทเนี่ยไปซื้อมาเนี่ย โอ้ย เอามือไปหวดเฮ็ดหยัง แม่แม่ไม่เฮ็ดเล่นแล้วแม่ ไม่เล่นไอติมแล้ว เอาไปท้าแขนเจ้าของแล้ว ปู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 มาตีมาด่าแน่เนี่ย ฮึบาดเนี่ย บ่อาบน้ำให้เด้อ ไปให้แม่มันเด้ออาบน้ำให้ ฮึ
กินแล้ว
ซื้อมาเฮ็ดเล่นอีกแล้ว สบายบ่
สบายอ่ะ
สบายคักบ่
ปู
ฮึเอาไปท้าแขนเจ้าของแล้วบาดเนี่ย ฮึไปก่อนนะ